สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูยางกันนะคะว่าลูกค้าใส่ยาง Bridgestone Dura เอช ที นะคะ ตั้งแต่ปี อ่า นะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงนะคะเอ่อ ซี อี เอ็น สี่แปดหนึ่งสอง คุณคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมค่ะ ดูนะคะยางเนี่ยนะคะสิบเอ็ด สิบสองปีนะคะ Bridgestone ใช้ดีใช้ทน สิบเอ็ด ปี สิบสอง ปีนะคะ ลูกค้าใช้มาก็ยังกลับมาใช้บริการของเรานะคะ จากเนื่องด้วยลูกค้าเนี่ยติดใจในคุณภาพของการบริการเลยกลับมาหาเราที่คอกพิทหมวยออโต้ไทยนะคะ ได้ใส่เบอร์เดิมอีกแล้ว ซึ่งเป็นยาง สองหกห้าหกห้า สิบเจ็ด เดตันค่ะ ผลิตโดย Bridgestone เซลประเทศไทยหรือคอกพิททั่วประเทศขายในราคา สี่เส้นนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ปีใหม่ๆเลยนะคะ ค่ะ นี่ สิบเอ็ด ปี ก็ยังกลับมาหาเรานะคะ ค่ะวันนี้นะคะขอกราบลาไปก่อนกับมิซูปาเจโร่ค่ะ